สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่สี่แล้วนะคะ ของงวดใหม่นี้วันที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ แอดรวบรวมความฝันจากสื่อโซเชียลต่างๆ ที่เขาเล่าแชร์กันเอาไว้เป็นสาธารณะอยู่แล้วนะคะ นำมาสรุปเล่าในรูปแบบของแอด เพื่อหาตัวเลขในการเสี่ยงโชคค่ะ เพื่อนๆได้ตัวเลขถูกใจแล้วก็อย่าลืมไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันเอาไว้นะคะ เผื่อได้รางวัลใหญ่ค่ะ สำหรับความฝันแรกที่จะนำมาเล่านี้นะคะ เป็นฝันของแม่บัวช่องสตาร์ด้าค่ะ ฝันถึงผีตาจันอีกแล้วค่ะ คราวนี้ผีตาจันมาเข้าฝันนะคะ เพราะว่างวดที่แล้วแกให้เลขเข้าค่ะ แกก็เลยมาหาแม่บัวอีก ผีตาจันบอกว่าเขาไปที่เมืองล่างมา แกบอกว่าไปงานบุญบ้านนะคะ ไปเห็นเขาฆ่าวัวฆ่าควายเอามากินเลี้ยงกันค่ะ เขาฆ่ากันบนชานบ้านนะคะตาจันก็นั่งกินกับเขาด้วย กินกินอยู่ก็หันไปเห็นป้ายบ้านเลขที่ค่ะ บ้านเลขที่ที่จัดงานนะคะ เป็นตัวสีแดงๆค่ะ ป้ายใหญ่เหมือนป้ายบอกทางเลย เลขที่เห็นก็คือ แปดหกสี่ทับสามหก นะคะ ก็ลองเอาไปลุ้นไปเสี่ยงกันดูค่ะ ฝันที่สองค่ะ ยังอยู่กับช่องสตาร์ด้านะคะ เป็นเรื่องราวจากปู่จันค่ะ ปู่จันทบุรีนะคะ ที่แกสื่อสารกับภูมิเจ้าที่ของวัดได้นะคะ เลขของปู่จันหลุดไปสองงวดแล้วนะคะ มีเข้ามีหลุดค่ะ งวดนี้ปู่บอกว่าภูมิเจ้าที่มาบอกเลขเอง ยืนยันว่ามาแน่นอน เลขที่บอกคือ สามเจ็ดห้า แล้วก็ เจ็ดห้า กับ หกห้า ให้กันเอาไว้นะคะ ถ้าใครยังเชื่อมั่นปู่จันอยู่ก็ลองตามดูนะคะ ฝันที่สามค่ะ น้องจอยคนฝันแม่นจากช่องเขยอีสานใต้ค่ะ ฝันว่าเดินไปเจอผู้หญิงวัยกลางคนนะคะในฝันก็ถามเขาว่ามาทำไม เขาบอกว่ามาทำบุญ ผู้ฝันก็บอกว่าหน้าป้าเนี่ยคุ้นมาก แต่นึกไม่ออกว่าเป็นใคร ผู้หญิงคนนั้นก็เลยบอกว่าเขาเป็นแม่ของผู้ฝันเองค่ะ ซึ่งในเรื่องจริงเนี่ยแม่ของน้องจอยผู้ฝันเขาเสียไปตั้งแต่น้องยังเป็นทารกอยู่เลยนะคะ ก็เลยจำแม่ไม่ได้ เคยเห็นแค่ในภาพถ่ายค่ะ พอผู้หญิงคนนั้นบอกว่าเป็นแม่นะคะ เขาก็จับเอามือของน้องจอยเนี่ยไปกุมไว้ แล้วเอากระดาษยื่นให้ บอกว่าซื้อเอานะ น้องจอยเปิดดูค่ะ มีเลข เก้าหนึ่งหนึ่ง กับ ห้าสามแปด นะคะ เขียนไว้ เพื่อนๆก็อย่าลืมกลับหัวเลขเก้าเป็นเลขหกหนึ่งหนึ่งกันเอาไว้ด้วยนะคะ ฝันที่สี่ค่ะ ฝันของพ่อวุฒิช่องเขยอีสานใต้ค่ะ ฝันว่ารถหกล้อที่บ้านไม่มีคนขับค่ะ รถติดเครื่องเอง แล้วแล้วก็ถอยหลังขับวนไปวนมาที่บริเวณบ้าน ทะเบียนรถคันนั้นคือ ศูนย์หกหนึ่งสี่ ค่ะ อย่าลืมกันเลขเก้ากันไว้ด้วยนะคะ เป็น ศูนย์เก้าหนึ่งสี่ ฝันที่ห้าค่ะ ฝันของป้าคูณช่องสตาร์ด้า ฝันถึงผีเจ้าที่ที่เคยมาบอกเลขงวดก่อนๆน่ะนะคะ เคยได้เลขถูกหวยกับเจ้าที่คนนี้มาแล้ว มางวดนี้เนี่ยท่านเจ้าที่มาเข้าฝัน บอกว่าถ้าอยากได้เงินให้ซื้อเอา เจ็ดศูนย์หก แล้วบอกผู้ฝันด้วยว่าถ้าไม่เชื่อให้ไปดูที่โคนต้นมะม่วงค่ะ ซึ่งป้าคูณเนี่ยเขาเคยขอเลขจากเจ้าที่ แล้วก็ไปเห็นเลขขึ้นที่โคนต้นมะม่วงจริงๆด้วยนะคะ เลขเจ็ดศูนย์หกนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมกัน เจ็ดศูนย์เก้า กันเอาไว้ด้วยนะคะ ฝันที่หกค่ะของพี่สุกัญญาช่องบ่าวหน่องค่ะ ฝันในคืนวันโกน ฝันว่าไปกระท่อมละสังขารหลวงปู่สวง ในฝันก็ขึ้นไปกราบหลวงปู่สวงนะคะ กราบเสร็จแล้วตอนลงมาเนี่ยไปเห็นเลขที่เสากระท่อมของหลวงปู่ ตอนแรกก็คิดว่าใครเอาปากกามาเขียนเอาไว้ ก็เลยลองเอามือลูบๆดูค่ะ ยิ่งลูบเลขก็ยิ่งชัดนะคะ ผู้ฝันเห็นเลขที่เสาเนี่ยเป็นเลขห้าหนึ่งแปด พอตื่นมาก็เลยอธิษฐานถึงหลวงปู่สวง แล้วก็ลองจุดเลขธูปดูค่ะ ปรากฏว่าเลขธูปนั้นแตก แต่ว่าเลขที่ขึ้นคือสี่แปดศูนย์น่ะนะคะ ใครชอบเลขไหนก็ลองเอาไปเสี่ยงดูค่ะ ฝันที่เจ็ดค่ะ ฝันของน้าเด๋อช่องบ่าวแอมนะคะน้าเด๋อฝันแม่นถูกติดต่อกันมาหลายงวดแล้วค่ะ งวดนี้ฝันว่าไปทำงานกับเจ้านายเก่า ในฝันนะคะก็ไปเก็บของแล้วก็ฝนตกหนักมาก ก็เลยขับรถกระบะจะมาเก็บกล่องเครื่องมือค่ะ ตอนที่ถอยรถก็มองไม่ค่อยเห็นทางเพราะฝนตกหนัก เลยไปชนเข้ากับกล่องเครื่องมือจนทะเบียนรถหลุดนะคะ รถคันนั้นเป็นรถกระบะทะเบียน เก้าห้าสี่ศูนย์ ในฝันยังลงไปหยิบทะเบียนที่หลุดเนี่ยกลับมาซ่อมมาติดใหม่ค่ะ ใครชอบเลขทะเบียนก็อย่าลืมกลับหัวเลขเก้าด้วยนะคะ ฝันที่แปดค่ะ แม่คำจากช่องนนทิยา แม่คำฝันว่าลูกสาวขับรถพาไปเที่ยวค่ะ พาไปทะเลนะคะ ไปเที่ยวแต่ละที่เนี่ยมีแต่ที่สวยๆ ขับลุยกันไปหลายที่ค่ะ ขึ้นเขาลงห้วยนะคะ ทั้งที่เรื่องจริงแล้วนั้น ลูกสาวแกยังขับรถไม่เป็นนะคะ เคยลองขับแค่ครั้งเดียวแล้วก็ไม่จับอีกเลย ทะเบียนรถคันนั้นก็คือ หกสามสาม ค่ะ ฝันที่เก้าค่ะ แม่ปทุมช่องคนมีโชคนะคะ ฝันถึงผีพี่ชายที่บวชเป็นพระมาหานะคะ ฝันว่าพระพี่ชายเนี่ยเอาปลาช่อนมาให้สองตัว บอกว่าทำให้กินหน่อย ถ้าไม่ทำก็แปดสองนะ สิบหกนี้อย่าลืม ถ้าจะเอาสามตัวก็ใส่เก้าเข้าไปด้วยเป็นเก้าแปดสอง ในฝันเนี่ยผู้ฝันเขาก็งงอะนะคะ งงตั้งแต่พระไปเอาปลาสดมาให้ทำแล้ว แล้วก็งงต่อมาอีกว่าผีพี่เนี่ยบอกว่าวันที่สิบหก ทั้งที่จริงๆแล้วเลขมันจะออกวันที่หนึ่งค่ะ ก็เลยลองกันเอาไว้ด้วยนะคะ ท่านอาจจะมาบอกใบ้เลขหนึ่งหกก็ได้ หนึ่งหกก็กันหนึ่งเก้าเอาไว้ด้วยนะคะ ส่วนเลขแปดสองถ้าใครชอบก็จัดได้เลยค่ะ ฝันที่สิบค่ะ จากกลุ่มฝันใน เฟซบุ๊ก นะคะ ผู้หญิงเขาฝันนะคะ ฝันว่ารถหาย แต่ว่าหาเจอนะคะ มีคนเก็บรถเอาไว้ให้บนบ้าน ทะเบียนรถที่หายก็คือ หนึ่งสี่สองแปด ส่วนบ้านที่เก็บรถเอาไว้ให้เนี่ย เขาไม่รู้นะคะว่าเป็นบ้านใคร ไม่มีบ้านเลขที่ค่ะ อีกฝันก็มาจากกลุ่มหวย เฟซบุ๊ก เช่นกันนะคะ ผู้หญิงค่ะ ฝันเกี่ยวกับรถ ฝันถึงรถคันเก่าที่ขายไปแล้ว ฝันว่าคนที่ซื้อไปเอารถมาคืนค่ะ แต่ว่าคืนมาในสภาพที่รื้อชิ้นส่วนทั้งหมดออกจากกันหมดเลย คืนให้ก็ไม่ครบนะคะ ชิ้นส่วนขาดไปด้วย ในฝันก็บ่นกับคนรู้จักว่าถ้าประกอบใหม่เนี่ยก็ต้องซื้อชิ้นส่วนเพิ่มอีก คนนั้นเขาก็บอกว่ารถเก่าซ่อมไปก็ไม่คุ้ม ขายไปก็ไม่มีใครเอาหรอกนอกจากอู่ เพราะว่าเครื่องยังดียังใช้ได้อยู่ ทะเบียนรถคันที่ฝันถึงคือ สองเจ็ดศูนย์เจ็ด นะคะ ผู้ฝันเขาเล่าว่าขายมาได้ครบหนึ่งปีพอดีค่ะ ทุกเรื่องราวที่เล่ามานี่คือความฝันเท่านั้นนะคะ ถือว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะ นำตัวเลขไปเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะ หาซื้อล็อตเตอรี่กันเอาไว้ ฝันมีเยอะแยะมากมายค่ะ มีทั้งฝันแม่นและไม่แม่น อย่าลืมใช้วิจารณญาณในการติดตามรับชมด้วยนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ